อ่าวันนี้เราก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้มาพบกับผมครับบีมเกมเมอร์ทีวีแล้วก็มาเจอกันในเกม Dot Arena นะฮะ อ่า แล้ววันนี้เราก็จะมาเปิดเพชร เออ เปิดกล่องสิบกล่องกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะเซิร์ฟเปิดของหนึ่งหมื่นบาทก่อนเลย เอ้ยเก้าหมื่นบาทก่อนเลยนะฮะ ดูได้อะไร กิน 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 อ่า ต่อมาเปิดอันนี้เลย โอเค ได้อะไร จะคุ้มไหมเนี่ย โอ้โห อีวาฮะ หนึ่งดาว มาแล้ว บู มาแล้ว มาแล้ว อีวาอีก แอมเบอร์ โอ้โห คุ้มไหมเนี่ย ไม่รู้ครับ โอเค แล้วก็แคปรูป โอ้โห เพชรเหลือสี่ โอเค เราก็ดูกิน กิน มันชื่อกินใช่ไหม ไม่รู้นะ โอเค โอ้โห โอเค โอเค ไหน อีวา โอ้ อืม วู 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 แอมเบอร์ไม่ต้องดูนะ วู โอเค โอ้โห สมุดที่ดินก็มีราคาใช่เท่าไหร่ ห้าแสนเหรอ ไม่รู้อ่ะ โอเค นะฮะ ต่อ เดี๋ยวไปเก็บคุมทรัพย์ อืม โอ้โห โอเค บันทึก โอ้แพ้ แพ้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะขอตัดช่วงนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวตัดกันเลย
One arrow is all I need.
I'm useful, okay?
นี่ก็คือกิลด์ของผมนะฮะ เออ ผมไม่ได้เป็นหัวหน้ากิลด์นะ โอเค แอด ไอ ดี มาได้นะฮะ โอเค นี่กิลด์เดี๋ยวรอสักครู่ อืม แอด ไอ ดี มาด้วยนะครับ มีรายกลุ่มนะครับ โอเค ขอโทษที่ภาค ภาคติดๆขัดๆนะครับ เพราะอัดไปทีแรกนี่ มันไม่ได้ยินเสียงผมนะ ผมก็เลยมาพากเสริม โอเค อ่า ตอนนี้ก็ รับเลเวลหกสิบบวกฮะ อันนี้เล่นแบบชิวๆเลยนะฮะ โอเค ก็จบคลิปเพียงเท่านี้